สวัสดีครับ ผม Yuttana Sangchate นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเสมอเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มีน้องสาวคนสวยมาเยี่ยมเยือนนะครับ ที่เดโป้จังหวัดภูเก็ตด้วย แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อสุกัลยาลัตติโชติค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ เป็นพนักงานบัญชีของโรงแรมอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ สินค้าที่ประทับใจก็คือสลิมทิพย์ค่ะ
สลิมทิพย์นะ
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่น้ำหนักเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าอึดอัด
เยอะนี่กี่กิโลครับน้องออย
56 กิโลค่ะ
ฮะเห็นตัวเล็กอยู่แค่นี้นะจาก 56เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท้องผูกด้วย
อืม
ไม่ค่อยขับถ่ายอะค่ะ คือ ทำงานออฟฟิศอะค่ะ แบบ นั่งนานเวลาขับถ่ายก็แบบไม่ค่อย
ครับ
เป็นตามระบบของร่างกายอะค่ะทำให้ท้องผูก แล้วก็ หลังจากทานสลิมทิพย์ไปอะค่ะ 4 เดือนค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่า ประทับใจเพราะว่า ขับถ่ายดีขึ้น
อืม
แล้วก็ ตอนเย็นนะคะเป็นคนที่แบบชอบทานอาหาร ทีนี้ก็เลยหันมาทานสลิมทิพย์ตัวเนี้ยค่ะแทนมื้อเย็น
ก็คือทานแทนมื้อเย็นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
บางทีก็ <laughs> เอากินกับผักด้วย
อืม
ค่ะ
คล้ายๆกับสลัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็ ประทับใจมากที่สุดก็คือมันจะทำให้ไม่ท้องผูกอะค่ะ ขับถ่ายง่ายคือตรงนี้ค่ะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นจาก
ประทับใจมาก
56 กิโล แล้วก็ตอนนี้ที่ทานมา 4 เดือนเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเหลือกี่กิโลครับ
เหลือ 46 กิโลค่ะ
รู้สึกโหยไหม
ไม่โหยอะค่ะ
รู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไหม
ไม่อะค่ะ
ขวดเดียวนี่เอาอยู่นะตอนเย็นนะ
ขวดเดียวเอาอยู่เลยค่ะ
ครับ
บางวันก็ทานวันเว้นวัน บางวันก็ทานกันทุกวันติดติดกันค่ะ
อืม ติดกันครับฝากบอกแล้วก็ตอกย้ำความประทับใจให้กับท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับว่าถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอาการเดียวกับน้องที่เป็นอยู่เนี่ยให้ได้ทำทานสลิมทิพย์
ค่ะ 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 ก็อยากจะขอแนะนำ
ครับ
ทุกท่านนะคะที่อยาก จะมีผิวพรรณที่ดี อยากมีรูปร่างที่ดี แล้วก็สุขภาพดี การขับถ่ายดีนะคะ ขอแนะนำตัวสลิมทิพย์ค่ะ รับรองค่ะว่า ท่านจะต้องประทับใจค่ะ ต้องลองด้วยตัวเองค่ะ
ครับ โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือนะครับสลิมทิพย์นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ท้องผูกนะครับ แล้วก็ขับถ่ายไม่สะดวกนะครับ แนะนำเลยให้ทานสลิมทิพย์นะครับแล้วโอกาสหน้านะครับ
สลิมทิพย์ค่ะ
สัญญาว่าจะเอาคลิปดีๆ แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะครับ มาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ ผม Yuttana Sangchate ผมเป็นสยามต้าครับ สวัสดีครับ โอเค